สวัสดีครับ วันนี้วันตรุษจีนนะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดอ้อมใหญ่นะครับ ผมวันนี้ไปคนใหม่นะครับ มากับคนส่องเลขนะครับ เพื่อที่จะมาหาเลขที่วัดอ้อมใหญ่แห่งนี้นะครับ วันนี้คาดว่าเราจะไปขอเราจะไปขอเลขจากแม่ตะเคียน จอมปลวกแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณเนาะ อันนี้ก็อัดจุกๆแน่นๆไปเลยครับในหนึ่งคลิปเนาะสำหรับสามที่ของวัดอ้อมใหญ่แห่งนี้นะครับ ผมเดี๋ยวเราไปดูกันวันนี้ทั้งแม่ตะเคียนนะครับ แล้วก็ทั้งจอมปลวกแล้วก็ทั้งตรงบริเวณท้าวเวสสุวรรณเนาะจะได้เลขอะไรบ้าง ก็ขอเชิญไปติดตามชมพวกเราได้เลยครับ ไปกันเลยครับ ครับ แม่ตะเคียนวัดอ้อมใหญ่นะครับผม โอเคไม่ร้อนเนาะมาเดี๋ยวเราไปทำการกราบไหว้แม่บูชาแม่กันนะครับ
กันท่านผู้ชม
ที่นี่ดีอย่างนะ
ดีว่า
คือแม่ตะเคียนเนี่ยคนที่ดูแลเขาจะเอาชุดแม่เนี่ยเวียนไปใส่ให้แม่
เออเออใช่ใช่
ทุกทุกสัปดาห์
ใช่คือเขาจะเปลี่ยนหมุนเวียน
เออทุกวันพระทุกวันพระทุกวันพระ
ใช่จะหมุนเวียนชุดชุดแม่เขาจะเอาชุดที่ที่คนบริจาคไอ้ที่เขาเอามาถวายอะ
ทุกวันพระ ใช่ เวียนเปลี่ยนให้ใช่เปลี่ยนให้แม่
เปลี่ยนให้แม่ด้วย แล้วแม่จะสวยมากเลยนะอย่างกับนางงาม โอเคไหว้แม่ครับ
เรามาท่องอ่านะโมสามจบพร้อมกันนะครับ
เดี๋ยวเรามาไหว้แม่ตะเคียนกันนะครับ
แม่ทองลุงนะโมสามจบครับผม
ชื่อเจ้าแม่ทองลุงใช่ไหม อ่ะมาท่องนะโมสามจบบอกกล่าวเจ้าแม่ก่อนท่านผู้ชมสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ อ่ะแม่วันนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเนาะ ก็หวังว่าจะ ให้โชคให้ลาภกับ เอฟ ซี ทางบ้านแล้วก็บ่าวเอฟคนใหม่แล้วก็มาดูอองแล้วก็ คนสองเลขด้วยแม่ขอโชคขอลาภขอปังๆขอสามตัวได้แม่เนาะสาธุ จะได้มีคนมาเที่ยววัดนะแม่เนาะ ท่านผู้ชมถ้ามีใครได้รับโชคก็อย่าลืมเนาะแวะมาขอโชคขอลาภมาไหว้แม่กันด้วยนะท่านผู้ชมต้องบอกว่าตรงเนี้ยหรูหราแล้วก็เขาไม่ใช่เรื่องหรูหราเขาเรียกว่า
ทำดูดี
คือ ที่เออเป็นแบบ
อยู่ในจุดที่ดีใช่ใช่
คือเป็นที่ต้อนรับดีเออ
ถ้าใครได้รับโชคก็น่าจะมาทำให้แบบ
แล้วแล้วดู
มากั้นมาอะไรเงี้ย
แล้วดูสะอาด
คือตอนนี้พื้นเนี่ยโอเคละเหลือแต่หลังคาแหละที่ตอนนี้ก็เป็นเต็นท์อยู่
อืม ใช่
ถ้าใครมีศรัทธาทำเป็นโรงหรือทำเป็นนะ
เป็นหลังคาแบบสังกะสีอ่ะ
เป็น ไม่เป็นอะไรนะเขาเรียกอะไร
เออ
เมทัลชีตเมทัลชีตเมทัลชีตก็ได้ทำให้แบบดีๆอ่ะไป
วิหาร โอเคนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปขอโชคขอลาภกับแม่กัน
แม่ทองลุง
สาธุสาธุปังๆแม่น้องวันนี้ขอโชคขอลาภ
แม่ทองลุงอุ้ยมีนกตายด้วย
ฝากเอฟซี ด้วยนะครับสาธุไปท่านผู้ชม
ฮะนกมาตายอ่ะพี่
ไก่นี่เหรอ
อ๋อไม่ตายไก่มานอนโอ้
ไก่นอนก็ทำเป็นตกใจมึงก็ได้ ไก่ฟักไข่เปล่า นะ
โอ้ ไก่มาฟักไก่มาไข่ที่ในในแม่ตะเคียนนะพี่
ดู ดูไข่มันนี่กี่ลูก
โอ้ ดูดิ มาคลอดหรือมาฟักเนี่ยคุณ โอ้เห็นไข่แล้ว นี่ อุ้ยบังเอิญจังเลยพี่ โอ้ยมันมันกระดก
เดี๋ยวจะไปยุ่งกับมันดิ
มันกระดกให้
เดี๋ยวมันตีนะ
ตอนนี้เห็นหนึ่งใบอ่ะ
มันไม่ลงหนีหรอกอย่าไปจับมัน
อืม
เออ หาเลขดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวหาเลขดีกว่าเนาะอ่าอ่าตามสบายตามสบาย ไม่ยุ่งกับคุณละ
นี่เห็นปุ๊บนี่เจ็ดหนึ่งนี่ เห็นไหม สีดำนะ นี่แค่ส่องไปก็ปุ๊บเลยนะ ศูนย์หนึ่งเจ็ดหรือเปล่า เห็นไหมทุกคน
อยู่จุดไหนครับ
เนี่ยดำๆเลยต้องมายืนฝั่งนี้ ถึงจะเห็น เห็นปะ เนี่ย เห็นไหมหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดหรือเจ็ดเจ็ด ศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดเหรอ
ถ้าเป็นสีขาวเป็นเลขเก้าอะ
เลขเก้าเหรอ
ก็เนี่ย
ร่องดำๆอ่ะ
ถ้า ถ้าดูเป็นสีขาวเนี่ยอย่างเงี้ยตัวนี้เก้าแล้วตัวนี้เป็นเลข
ดำๆมาเจ็ดหนึ่ง เอาเหรอ
เออ เออ
ไม่ให้ดูร่องดำๆนั่นนะแต่ถ้าขาวๆแล้วเป็นเลขเก้าจริงตัวใหญ่เลย
เออ
แต่นี่เห็นสะดุดตาคือเจ็ดหนึ่งไง ตัวเจ็ดหนึ่งอ่ะข้างบนอ่ะเจ็ดหนึ่งหรือเจ็ดเก้าเนี่ย เลขเจ็ดหรือเลขเก้าอ่ะนะ ถ้าดูเลขเจ็ดเลขเจ็ดมากกว่านะ เห็นปะ
อืม
ศูนย์ ศูนย์เจ็ดหนึ่งเหรอ ศูนย์เจ็ดเห็นไหม
เป็นอะไรเป็นห้าเหรอ เป็นห้าเป็นแปดเหรอ
ไม่อ่ะ มันเป็นเก้าหรือเป็นสองตัวนะ นี้เห็นไหม
อืม
นี่ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้
อืม
ตัวนี้ เป็นตัวอะไรบ้างอ่ะ เจ็ดเหรอเอ็ด ตัวนี้เจ็ด เนี่ยเจ็ด อันนี้เก้าป่ะ
ห้าอันนั้นห้าที่จับเมื่อกี้
ฮะ ตัวนี้ห้าเหรอ
เออ
เนี่ย
ใช่ห้า
อ๋อเหรอ ห้าเก้าเหรอ ห้าเก้าหรือห้าสอง
ข้างบน ตอนนี้ข้างบนเหมือนห้าศูนย์
เนี่ยตัวนี้มันเหมือนเจ็ดนะเนี่ยลงมาเนี่ย
อืม
เจ็ดใช่ป่ะตัวเนี้ย อีตัวนี้มันเป็นเลขเก้าหรือเลขสองเนี่ยตัวเนี้ย ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะเนี่ยต่อกันเลยสามตัวสี่ตัวเนี่ย ท่านผู้ชมดูดีๆนะว่ามันจะเป็นแนวตะแคงหน่อยนะ
อืม
เออ แต่เมื่อกี้เหมือนว่าชะตาแบบเปิดไปดูไปไปได้เห็นตัวนั้นนะ
การเห็นแค่จุดเดียวเนาะ
ใช่ต้องการเอาแบบชัดชัดเฉย
ใช่ใช่จะให้จุดเดียวเพราะเราเพราะว่าที่นี่เราจะไปสามที่ให้ไง
เอ๊ะนี่เหมือนสองเก้าโอเค
ยังไงเออ
นี่ท่านผู้ชมมองมุมนี้นะครับเป็นเลขสองเก้าเลย เนี่ยแต่ว่ามันอยู่ในมันอยู่ในผ้าเนี่ยมันเป็นเงาดำๆเนี่ยมันสอง สองกับเก้าอยู่ สองเก้าสามหรือเปล่าวะ
อืมอืม
มันสองเก้าสามวะ
ทะลุ ทะลุผ้าเลยนะ
เออ
เนี่ย
เห็นไหมในนั้นนะ
เห็นเห็นแต่แต่ถ้าตาเปล่าจะเห็นชัดกว่า
เออเนาะ แต่ของเอสชัดว่ะตอนนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
อืม
เหมือนกับแสงมันไอ้นี่ไปเยอะไปแล้ว ของพี่เอสชัดมากเลยทุกคน สองเก้าเหรอ
ใช่สองเก้า ก็จากแม่ตะเคียนทองลุงนะครับเดิน ไปยังจอมปลวกเนาะ
จอมปลวกแตกหมดแล้วเอง
เหรออ๋อเมื่อกี้ไปเห็นเห็นจอมปลวกแล้วเหรอ อืมอืม
ไม่มีอะไรแล้ว แตกระแหงหมดแล้ว
เราไปดูจอมปลวกกันนะครับ จะเดินทางไปจอมปลวกก็ต้องผ่าน
ด้านหลัง
ไม่ใช่นะโรงเรียนร้าง นี่
ล้าง
เป็นโรงเรียน
เป็นไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ก็เป็น
โรงเรียนก็โรงเรียนสอนพระไงโรงเรียนปริยัติธรรมร้าง
จริงๆมันก็ไม่ล้างหรอกเพียงแต่เขาไม่ได้ใช้งาน
เออ นี่มากลางคืน มากลางคืนนี่หลอนมากเลยนะพี่
เดี๋ยวไปดู ด้านในท่านผู้ชมด้านนี้
อืมนี่คือโรงเรียนร้างนะครับ
อุ้ยจะล้มแล้วนะเนี่ย
ใช่สิเดินดีๆเดี๋ยวขากลับเดินทางอื่นแล้วกันเนาะ
เออ
นี่ก็ติดคลองนะครับ
นี่หัวอะไร
ต้นใหญ่ๆอ่ะที่
เทียนเหรอ
ใบเยอะๆอ่ะ
เทียน
นี่คือจอมปลวกนะครับที่เลขเข้ามาตลอดเลย จอมปลวก วันนี้เราจะเห็นเลขอะไรในจอมปลวก เดี๋ยว
เห็นเลข เห็นเลขเลขเก้าแล้วตอนเนี้ย
เอาเอาอะไรนะเอา
เก้าก็ได้หกก็ได้
เอานี้ออกก่อนไหม
เนี่ย
เออ พี่เอานั้นออกก่อนให้หน่อย
เนี่ยเลขเก้าอะไร
เอานี้สลบเออเออนั่นแหละ อืมโอเค
เดี๋ยวก็เด้งขึ้นมาเองแหละ นี่เห็นตรงนี้เลขเก้า
ชัดตาอยู่นะ
เลขเก้าอะชัดเลย
อืม
แต่ข้างล่างมันเหมือนเลขเจ็ดนะแต่หวยมันออกไปแล้วมันจะออกอยู่มันจะมาอยู่
อาจจะมาลาวก็ได้เพราะ จอมปลวกนี้ชอบออกเลขก่อน
เออ เนี่ยมันมีมันมีเลขสามตัวอยู่
อืม
อันเนี้ยอันนี้เลขเก้าใช่ป่ะ นี่ลงมาเก้าอันนี้เลขเจ็ด
ใช่เก้าเก้าเจ็ดอืม
อันนี้จะเป็นสองว่ะ ตรงนี้เหมือนสองว่ะ
อืม
เหมือนเก้าเจ็ดสองอะไรอย่างเงี้ย มันมีลักษณะแบบแบบนั้นเลยจริงๆเก้าเจ็ดสอง เห็นไหมทุกคน
ตอนนี้เก้าเก้าชัดอย่างที่บอกกันแหละ เก้าชัดมาก
คือตอนนี้มันมองไม่ค่อยนั่นนะเพราะแสงมันแบบไอ้นี่เนาะ
มันจะแสงสวยแล้วนะแสงกับแสงแสงแสงกล้องผมมันสวยแล้วนี่ไง
เออของพี่เอจะชัดอยู่นะ
เก้า ใช่เก้านะชัด
ตอนนี้มันของผมมันไม่ค่อยแสงไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะ
นี่แหละนี่หรือเปล่าลูกเนี่ยเก้าเก้าเนี่ย
ก้าวต่อกันนะเหรอ
อันนี้เก้าของพี่ใช่ไหม
อืมไปไหนละพี่กล้อง เดินยกตีนหน่อยสิ
ตรงนี้เก้าใช่ไหมล่ะที่พี่บอก
อืม
ผมว่าตรงนี้ก็เก้าอีก
อืม
เหมือนไหม
เหมือน
อืม อืม แต่ตรงกลางเก้าเหมือนมีเลขอีกเลขหนึ่งอะ
เดี๋ยวเล็งเล็งกันก่อนทุกคนตรงไหนเป็นเลขบ้าง
เก้าหรือสี่พี่ แต่แต่กล้องผมมันเป็นสี่หนึ่งเก้าอ่ะพี่ ตัวบนน่ะมันปะ แต่ก็เก้านั่นแหละมันเป็นเก้านั่นแหละ ดูก่อนคือที่เนี้ยจะให้เลขอุ้ยพี่ ไม่ใช่นี่เหรอ เนี่ย เนี่ยพี่ไม่ใช่กลุ่มนี้เหรอ
ตัวล่างก็เป็นเก้าจ้ะตัวล่าง
ไม่เอาเอาเอาที่มันเป็นช่องแล้วมันเป็นเลขเลยอะเหมือนเหมือนใครมาแกะสลักเนี่ย พี่ลองดูตามนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย ปึ๊บมาเนี่ยเหมือนหกเลยนะ
อืม
อืม
หนึ่งหกก็
เออ เออ
ตอนนี้มันไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนกับปลวกมันโดนน้ำหรือโดนอะไรไม่รู้ฉีดเนี่ย
ใช่ใช่อืม
แต่ถ้ามันโดนแบบว่าไอ้นี่มันก็จะชัดอยู่แต่นี่มันเหมือนเขาเอาน้ำมาลดต้นไม้ต้นนี้ป่ะแล้วเขา
อาจจะโดนมันเหรอ
เอออาจจะโดนปลวกตรงนี้
เราเรา อาจจะลองเราลองดูจุดอื่นนะแต่ว่าเราปกติเราจะดูที่ยอดยอดยอดปลวกนี่แหละที่จะเห็น
ใช่
ที่จะเห็นเป็นเลขนะ
แต่ก่อนเลขมันจะนูนขึ้นมาเลยนะ
อืมมันจะนูนขึ้นมาเลย ดูสิอาจจะเห็นตัวที่นูนขึ้นมา
อืม
วันนี้
ลองมองกันนะทุกคนแต่จะแต่ถ้าให้แบบนั้นก็จะเป็นเขียนที่เป็นร่องก็เป็นเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดสองอ่ะ เก้าเจ็ดสองหรือเก้าเจ็ดห้าได้นะสองตัวนี้สามตัวนี้ เดี๋ยวลองไปมุมอื่นดูทุกคน
อืมเราลองลองเปลี่ยนมุมก่อนดิเปลี่ยนมุมบ้างดีกว่าปะ นี่ก็ลองลองคนละมุมกับพี่เนาะเผื่อที่จะเห็น อืม
เนี่ยถ้ามามุมเนี้ย มันเหมือนเลขเก้า เก้าหนึ่งหกหรือเก้าศูนย์หกอ่ะ
ตรงจุดเดิมมาเหรอ
อืมหกก็ตัวเมื่อกี้แหละแต่ตัวเนี้ยมันเหมือนเลขเก้า เนี่ยเก้าลงมานี่ใช่ป่ะแต่ตัวนี้เหมือนหนึ่งตัวนี้เหมือนหก
อืม
หรือเก้าศูนย์หกอะไร
อ๋อ เอ้ยหกตัวเดิมผมอะนะ
อืม ตัวนี้มันเหมือนเลขเจ็ดนะเหมือนเจ็ดนอนขวางเลยนะตัวนี้เหมือนหนึ่งเนี่ยหนึ่งกับหก
ใช่
เก้าหนึ่งหกก็
ใช่ใช่เก้าศูนย์สามบอกพี่
เก้าศูนย์สามเก้าศูนย์หก
เก้าศูนย์สาม อืม
เหมือนหกนะ ตัวริมเหมือนหกนะ
ไม่ผมมองมองกลับไงผมมองกลับหัวเป็นตรงนู้นเป็นเก้า ศูนย์แล้วตัวตัวสุดท้ายเป็นสามไง
ตัวเลขเก้าเป็นสาม
เออ ใช่ผมผมมองกลับไปฝั่งนู้นนะไม่ใช่พี่มองตรงพี่พี่ไม่ได้มองตรงอย่างนี้นะผมมองอย่างนี้นะเนี่ยเนี่ยผมมองแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยผมมองอย่างเงี้ย
อืม
เออผมเห็นเป็นตัวเนี้ยเก้ากลับหัวอยู่เก้าเนี่ยอ๋อไม่กลับหัวดิถ้ามองอย่างนี้ก็คือเก้า ศูนย์แล้วตัวเนี้ยผมเห็นเป็นสามไง
อืมอืมเอาไป
อืม
ผมเห็นเป็นเก้าหนึ่งหกกับเก้าสามหกโอ
อืม
เคเนาะ
โอเค
โอเคจุดนี้
ตอนเนี้ยเดี๋ยวไป
ประมาณนี้เนาะ
ที่ที่นี่แหละผมว่าชัดตาสุดแล้วแล้วก็เลขที่ใกล้เคียงกัน
เออ อืม
แต่ว่าอาจจะ
เอาเป็นว่าถ้าใครถ้าใครชื่นชอบจุดแรกตอนแรกก็จะเป็นเก้าเจ็ดสองหรือเก้าเจ็ดห้า
ใช่ อืมฮึ อืม
แต่ว่าถ้ามาดูถ้าเอาถ้าเลือกเอาเลขนูนอ่ะก็จะเป็นเก้าสามหกหรือเก้าศูนย์หกไป
อืมฮึ อืม
เดี๋ยวไปที่ท้าวเวสสุวรรณกันต่อ
ท้าวเวสสุวรรณอย่าลืมว่าท้าวเวสสุวรรณออกตรงๆมาแล้วหลายหนมากเลย
อืม ไม่ถ้าสมมติว่าถ้าเห็นตอนระหว่างตัดต่อเดี๋ยวเราใส่เลขเข้ามาอยู่แล้วเนาะไป
ใช่ใช่ได้ได้ได้ ไป
ทุกคนนะครับวันนี้
สำหรับจุดที่สามเนาะ เป็นองค์
เวสสุวรรณขอโชคกับ
องค์ท้าวเวสสุวรรณโบราณ
ท้าวเวสสุวรรณครับผม
โบราณมาก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวา ยมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขะกันตาพัทภูริโตเวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะสาธุสาธุบอกกล่าวท่านเลยครับวันนี้
คนส่องเลขกระเป๋าเอกคนใหม่นะครับมาขอโชคขอลาภให้กับ
ขอให้คนไม้
เอฟ ซี ทางบ้านเนาะ
หายไปสามเดือน
ก็หวังว่าเอ่อสามเดือนแล้วที่ไม่ได้มาที่นี่เนาะ
อ่า ใช่
หวังว่าวันนี้จะได้เห็นเลขชัดๆชัดเจนเนาะไปฝาก
ใช่ใช่
เอฟ ซี ทางบ้านก็ขอ อ่า
ให้
พึ่งบุญบารมี
ขอ
ของปู่เวสท้าวเวสสุวรรณ
เราต้องขอขอสมบัติของท่าน
อ่า
ที่ท่านดูแลอยู่มาให้กับกับพวก เอฟ ซี หรือกับพวกเราทุกคนอ่า
ใช่ใช่แล้วก็ขอ
ขอให้นิดเดียวนิดหน่อยพอใช่ขอให้แบ่งมาให้พวกเราอ่าใช้ทำบุญใช้จุนเจือครอบครัวในเทศกาลตรุษจีนวันนี้เป็นวันตรุษจีนนะครับผม
ใช่ โอเคครับสาธุสาธุ
สา
เดี๋ยวเราส่องดูเนาะว่าตรงไหนมีเลขบ้าง
พี่มงนี่เอาเลย
เดี๋ยวบูชาก่อน
บบูชาสิบบาทแล้วก็หยิบไปหนึ่งอันเลย
อ่ะ ไม่มีเลย
อ่ะ มีไหมเหรียญบาทใส่เลยนั่นแหละ
เอา เออยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท จบก่อนจบก่อน
สาธุปังปังเด้อสาธุสาธุสามตัว ตรงตรงมันมา หาก่อน หารางวัลที่
หยิบ หยิบหยิบแล้วมาโปรยก็ได้อันไหนหงายก็ค่อยเอาทีละอันหงายแล้วก็ อ่าเอาหงายแล้วเอาหงายมามาอีกที
อันนี้
อ่าได้ได้ อ่ะนู่นครับตะเกียงอยู่นู่นเชิญเลย ให้พี่มงไปจุดเนาะ
เดี๋ยวจุดธูปเลขมงคลทุกคน
ใช่ใช่จุดเลยจุดเลย เดี๋ยวจะเห็นไหม
ร้อนอยู่เลย ร้อนร้อน
นี่ไงนี่เขามีนี่
นี่เหรอ
ได้แล้ว เออที่นี่เขาก็เตรียมให้เราทุกอย่างเนาะ
เออว่ะ
ดีจะตาย ทุ
สาธุสาธุปังปังจริงๆรวยๆ
เดี๋ยวรอเลขนะครับแต่ว่าเลขที่ผม จะส่วนมากจะเข้าคือเลขที่ข้างหลังท่านเนาะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวขออนุญาตส่อง หลังองค์ ว่าจะเห็นเลขอะไร จะอยู่บนตัวท่านหรือหลังท่าน ใครจะเห็นอยู่ที่หลังท่าน
เอ็ดมาทางนี้ ทุกคนตรงนี้เลขสอง
ใช่ชัดๆเลยชัดเลยชัดเลยชัดมาก
เนาะ เออจริงนะ เก้าสองทุกคน
นี่นี่โอ้โหมาเต็มนี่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 
นี่มันจะ มันจะเหมือนเป็นสีขาวๆอะ
นี่นะครับเก้าสองเออ
เนาะ แต่ตัวนั้นถ้ามองนั่นอะถ้าแบบไม่ได้มองตัดนะก็คล้ายๆเลขห้าเหมือนกันแต่ถ้ามองตัดเลยก็เป็นเลขสอง
สองนี่แหละสองชัดสุดชัดกว่านี่ เก้ากับสองเลยท่าน
อืมถ้าถ้าบางคนก็มองไม่ตัดเอ็ดจะเป็นเลขห้าไง
นี่นี่นี่
เออ
นี่ไง เก้าฝั่งนี้เก้านี่
นี่ฝั่งนี้ก็เก้าฝั่งนี้เลขสอง
นี่เก้านี่อันนี้เก้า
แต่แต่ใต้ลงมาน่ะจะตีเป็นเลขหนึ่งแล้ว
หนึ่งเป็นหนึ่งใช่แต่ว่าอย่าตีเลยถ้าได้ใครเห็นสองตัว
อืม เพราะเราเห็นเราเห็นแค่สองตัวก็คือเอาสองตัวพอ
สองตัวใช่ใช่เก้าสองสองเก้านะอุ้ยตรงกับแม่ตะเคียน
ตรงอ่ะสิ
ตรงเลยตรงเลยโอ้
โอเคโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวก็อันนี้ได้เป็นเลขที่เราเห็น
ใช่ เป็น เลขที่เราเห็น
ตอนนี้เนาะเดี๋ยวรออีกทีนึงก็คือเลขธูปมงคลนะครับ
ธูปมงคลใช่ธูปมงคล
เอออย่าไป เฮ้ยทำไมของพี่เอชชัดอะสีมันชัดมากเลยนะ
อืม
ท่านผู้ชมเก้าสองนะครับ เนาะมองถ้าถ้าซูมมาใกล้เกินก็จะไม่ค่อยชัดเนาะต้องต้องห่างไปนิดนึงนะของพี่เอชชัดมากเลย
กลายเป็นว่าอ่ะเก้าสองนี่ชอบแล้วนะเอาแล้วนะแต่เอาจริงนะฝั่งเนี้ยอีกฝั่งฝั่งเนี้ยเก้าแปด
อืม เออมันเก้ากับแปด
เก้ากับแปดอีกฝั่งเนี้ยมันเป็น ห้าสามสอง
อืม ฝั่งนี้ท่านผู้ชมก็จะเลขเก้าฝั่งเลขสองเก้ากับสอง
เนี่ย นี่ฝั่งนี้เป็น เป็นแปดเป็นสามเป็นสองหรือเป็นอะไรสักอย่าง
เออเหมือนแปดเหมือนกันเนาะ
แปดสามแล้วก็สอง
เออฝั่งนู้นเหมือนเหมือนสามเหมือนสอง
ถ้าถ้าถ้าเลขสามอุ้ย อืมใช่
อ่ะตัวใหญ่อะเก้าสอง
ถ้าตัวใหญ่คือเก้าสองใช่
เออตัวใหญ่เก้าสองจบเลย
เก้าสอง เก้าสองจบเลยก็เลยเห็นเป็นเก้าสองอืม
เนาะ
แต่ถ้าใครเห็นอะไรแล้วเอาไปซื้ออธิษฐานท่านแล้วไปซื้อก็อ่าแล้วแต่บุญบารมีคุณกุศลที่เขา
ใช่
ท่านมี
อุ้ย ดูตัวล่างก็เป็นเลขเหมือนกันหนึ่งแปดเก้าเลย เห็นไหม
อ่าอันนี้เก้าสองตัวใหญ่นะอ่า
ข้างห้าแต่ฝั่ง
เออ
ฝั่งเนี้ยฝั่งเลขสองเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเลขสองกับเลขห้านะคู่กันสองกับห้าแล้วฝั่งนี้มันจะเป็นเลขเก้าตัวเดียว
เก้า
เป็นขาวๆอะเนาะ
ขาวไปเลขสามด้วยนี่
โอเค
นี่
เนาะผมเห็นอย่างนี้โอเคไหมทุกคน
ใช่ก็
ก็จะเป็นเก้า
เก้าสองเก้าสอง
เก้าสองเนาะเก้า
คนเขาจะมองเห็นอย่างเงี้ย
นี่ไง
เพราะงั้นเขาเห็นที่หน้าผากปู่สี่หกอ่ะเขาเขาก็เห็นก็ถูกไปแล้ว
นี่ไง
โอ้
นี่เออห้าเก้าจริงห้าเก้าจริง
ห้าเก้าจริงๆสีดำๆเลยนะขึ้นมา
นี่ไง
ถ้าคนมันมองเป็นตัวเลขแต่เห็นห้าเออใช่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 
ห้าเก้านี่ไง
มาฝั่งนี้ครับต้องมาฝั่งนี้จะเห็นเป็นชัดเลย
ใช่ใช่เห็นเห็นห้านี่ชัดเลย
เออห้า
ฝั่งนี้เป็นห้าเก้าเลยดำๆเลยอะ
ใช่ใช่
ห้าเก้าเออ
มันไม่มันไม่มีใครเห็นหรอกมันเป็นที่แบบ
เออมันขึ้นขึ้นมาเอง
เออเออ
เห็นไหมตัวเนี้ย
เออเนาะ
ห้านี่ชัดมากห้านี่ชัดมากเลย
เจอที่คนลุก
ดูดิห้าเก้าเลยเออ
ปู่ให้หนูห้าเก้าเพราะเราเล่นอยู่แล้วสองตัวสองรอบไง
อ๋อเหรออ๋อ
อายุอายุ
อายุอ๋อพอดีเลย
ตามมานานแล้วตามมานาน
สาธุ
เนี่ยเนี่ย
ปังๆเด้อปู่
ก็ติดฝั่งนู้นไปด้วย
ฝั่งนู้นผมก็เห็นเป็นห้าเก้าเก้าสองห้าอยู่แล้ว
สองเก้า
อ๋อ
เมื่อกี้เห็นห้ามีห้าด้วยอู้ท่านผู้ชมน้ำตาจะไหล
อืม
เออว่ะหรือมันจะมาจริงๆไม่รู้นะทุกคนลองดูนะ
นั้นก็อั้น
อืม
อันเนาะ
แต่ทางในเว็บทางในเว็บตอนนี้ยังไม่อั้น
อ๋ออ่ะท่านผู้ชม
อืม
ห้าเก้านะมีสิทธิ์นะท่านผู้ชมลองดูแล้วกันเนาะ
ห้าเก้าหรือห้าเก้าสองก็สามตัวไปเลยมันก็ตรงกันอยู่แล้วนี่
ใช่ห้าเก้าห้าเก้าสองสอง
เออมันตรงกันอยู่แล้ว เออใช่
สองจุด
สองจุดอืม
ตรงนี้นะตรงนี้คือได้เลขห้าเก้า ห้าเก้าสอง
ฝั่งนี้ห้าเก้าฝั่งนู้นเห็นเก้าสอง
อ่า อ่าก็รวมกันเป็นห้าเก้าสอง
อ่า ใช่
ตัดเอาทุกคนเนาะอาจจะมาก็ได้
ใช่ใช่ใช่ ก็คือถ้าสามตัวก็คือห้าเก้าสองหรือเก้าสองห้า
เออ ใช่
อ่า
โอเคไหมทุกคนอาจจะมาก็ได้นะลองดู
ลองดู
เนาะลองติดไว้แล้วกันนะครับตรงนี้
เพราะว่าเราหาหายปู่มาสามเดือนปู่อาจจะให้
ใช่เราเหมือนว่าเราไม่ได้มาต่อเนื่องเนาะ
ว่า ใช่ใช่
เออแต่ว่าก็มีคนมาขออยู่เรื่อยๆ
อืม
แต่หวังว่าปู่จะให้เรา
ใช่ใช่
ให้กับ เอฟ ซีทางบ้านที่ยังไม่เคยไม่เคยมา
ปู่จะแบ่ง ปู่จะแบ่งทรัพย์สมบัติที่อ่าปกครองมาให้พวกเรา
ลองดู
เอ่อ
นะครับก็จะเป็นเลขประมาณนี้นะห้าเก้า
เลขมงคลของปู่เนาะ ได้เป็นสี่สี่ห้านะครับนี่ ใครชอบชื่นชอบก็เอาไปซื้อเนาะ ใครไม่ชอบก็ซื้อเลขจาก อ่า
คน
อ่าข้างข้างศาล ข้างศาลาปู่
ไหนดูสิ
อ่าครับสำหรับเลขของอ่า อ่าที่วัดอ้อมใหญ่เนาะทั้งสามจุดเนาะทั้งแม่ตะเคียนทั้งอ่า จอมปลวกแล้วก็องค์ท้าวเวสสุวรรณเนาะก็ประมาณนี้เดี๋ยวซูมตรงนี้นะครับ ใครสนใจนำเลขของที่วัดอ้อมใหญ่แห่งนี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ ก็อาจจะได้รับโชคในวันนี้เรามาวันพระใหญ่แล้วก็เป็นวันตรุษจีนเนาะสิบห้าค่ำเนาะ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมพวกเราทั้งสามช่องนะครับไอ้คนไม้คนส่องเลขแล้วก็มาดูอองนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านได้รับโชคเฮงๆปังๆนะครับในเทศกาลตรุษจีนนี้นะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับพี่